สวัสดีครับ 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 อันนี้ก็คือภาคต่อของการ ทำให้ toolbar หรือว่า bookmark หรือว่าหน้าเว็บที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับจาก Google Chrome นะครับ หรือว่าจากเบราว์เซอร์อื่นๆก็ได้ แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ บางทีอาจจะมีหน้าเว็บแปลกๆแปลกโผล่ขึ้นมาที่เราลบแล้ว แต่มันยังกลับอยู่ยังไม่ออกไป ก็อย่างเช่น พวก Yahoo หรือว่า พวกที่มันเป็นไวรัสต่างๆนะครับ ให้เราเข้ามาที่ หน้าเว็บ Google Chrome เราไปที่ตรงตั้งค่านะครับ ตรงนี้ มาที่การตั้งค่าหรือ Setting นี้นะครับ แล้วเราก็ไปที่ เลื่อนเลื่อนลงมานะครับ อยู่ที่การตั้งค่านะ ไปที่แสดงการตั้งค่าขั้นสูง ตรงนี้เลื่อนลงมาอีก เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลย จนสุดนะครับ เลื่อนลงมาจนสุดเลย ติ๊กตรงที่รีเซ็ตการตั้งค่านะครับ ปึ๊บ ติ๊กตรงที่รีเซ็ตตรงนี้ แล้วก็รอจนกว่ามันจะรีเซ็ตเสร็จนะครับ รอแล้วรออีก โอเคนะครับ เสร็จแล้ว ก็ให้เราคลิก ออกไปครับ คลิกตรงนี้แล้วก็คลิกออก โอเคนะครับ พอคุณเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา ก็จะเป็นหน้าเหมือนที่ตอนคุณลงไอ ตัวโคมใหม่ๆนะครับ แต่ว่าแค่ไอ รีเซ็ตก็พวกหน้าอะไรเฉยแต่ เว็บที่คุณ bookmark ไว้อย่างเงี้ยก็ยังคงอยู่นะครับ ครับ ขอบคุณครับ